สวัสดีครับคุณผู้ชม เมื่อไม่กี่วันนี้นะฮะ ผมได้ไปทำแบบสอบถามมา แบบสอบถามที่ว่านั้นก็คือ คุณเคยเห็นพฤติกรรมสุดแปลก หรือว่าพฤติกรรมสุดติ่งกระดิ่งหมาของเพื่อนบ้านยังไงบ้าง <laughs> ปรากฏว่าได้ข้อมูลมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเคยเจออะไรกันมาบ้างนะฮะ ไปเลย อ่ะ มีคนถามว่าถ้าเกิดเราจะซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ย เราควรจะเลือกบ้านที่มีสิ่งแวดล้อมยังไง ก็มีคนเตือนมาหลายๆเรื่องครับ อย่างเช่นเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะฮะ อ่ะ มีคนนึงบอกว่าอย่าเลือกอยู่บ้านติดเลี้ยงหมาเด็ดขาดครับ เพราะมันหนวกหู แล้วมันก็จะเหม็น แหกปากเห่าทั้งวันทั้งคืน เจ้าของเนี่ยไม่เคยอยู่ดูแล ทิ้งหมาไว้ในบ้าน เอะอะมันก็เห่า เอะอะมันก็หอน บางคนก็บอกว่าบ้านผมเนี่ยเป็นบ้านหลังเดียวในหมู่บ้านเลยที่ไม่ได้เลี้ยงหมา แต่ก็เป็นบ้านหลังเดียวเช่นกันที่มีหมามาขี้หน้าบ้านอยู่ทุกวัน แล้วมันมายังไงวะ อ่ะ บางคนบอกว่าเลี้ยงไก่จนไก่มันขึ้นมาขี้ในบ้านกู เดี๋ยวกูจะแดกไก่มึง เดี๋ยวก่อน และมีคนหนึ่งบอกว่าล่าสุดเนี่ยเพิ่งย้ายเข้ามาค่ะ บ้านตรงข้ามเนี่ยเลี้ยงไก่เหมือนกัน ไก่มันร้อง ไก่มันขัน หมาบ้านเรามันก็เลยตกใจเสียงไก่ หมามันก็เลยเห่าไก่ พอหมาบ้านเราเห่าไก่ บ้านลุงที่อยู่ข้างๆขวามือเนี่ย ก็มีแก๊งชิวาว่า โอ้โห แก๊งนี้ ชิวาว่ามันก็มารุมเห่าหมาเรา ซึ่งหมาเราเนี่ยตัวมันใหญ่กว่า มันเห่าห้องห้องห้องไปสัก สามสี่ ที แต่ไอ้แก๊งชิวาว่าเนี่ยมันก็ไม่หยุด และอีลุงที่เป็นเจ้าของแก๊งชิวาว่าเนี่ยก็เดินมาว่าเรา หาว่าหมาเราอ่ะไปทำให้หมาเขาอ่ะเห่า แต่จริงๆอ่ะต้นเหตุมันมาจากอีไก่ที่อยู่อีกข้างบ้านหนึ่งต่างหาก ปัญหานี้ก็เลยเซ็งจัดไม่รู้จะแก้ยังไง <laughs> อ่ะ ต่อไปเป็นทาสแมวครับ ในบ้านมีแมวสองตัวเลี้ยงระบบปิด มันก็เล่นกันตามปกติอยู่ทุกๆวัน เช้าวันหนึ่งตื่นเข้ามาเจอมนุษย์ป้าข้างรั้ว บอกว่าแมวเนี่ยมันร้องเสียงดัง บอกว่าได้ยินแล้วมันปวดหัว นอนไม่หลับ เป็นโรคที่น้ำในหูเนี่ยไม่เท่ากัน แถมยังบอกว่ามีน้องเป็นตำรวจด้วย เอ๊ะ อะไร จะบอกเพื่อ แล้วแมวเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับตำรวจด้วย คืองงนะคะ งงนะคะอีป้า แมวค่ะแมว ไม่ใช่ร็อตไวเลอร์นะคะ อีป้าจ๋า เมียว อ่ะ ต่อมาครับ จากเรื่องที่เกี่ยวกับสัตว์ เราไปดูเรื่องอื่นกันบ้าง มีคนนึงบอกว่าติดแอร์ ยกคอมเพรสเซอร์ขนาด สามพัน บี ที ยู สูงกว่ารั้วบ้าน แล้วก็หันมาทางบ้านเรา อ้าว แล้วยังไงอะ ลมร้อนมันก็พัดเข้าบ้านสิครับพี่ บอกให้ขยับก็เหมือนคุยกับควาย พอคุยไปมันก็ไม่รู้เรื่อง เหมือนคุยคนละภาษา มาอ้างสิทธิ์เจ้าของบ้านจะติดยังไงก็เรื่องของกู ประมาณนั้น โอ้ย นิสัยนี่แบบว่า เห็นแก่ตัวสุดๆ ปวดหัวเลยครับทีนี้ ทำอะไรไม่ได้ อ่ะต่อไป ส้วมเต็มแต่ไม่ยอมดูดทิ้งลมมาพัดทีนึงกินขี้ลอยมาเต็มๆค่ะ โอ้โหอันนี้น่าเห็นใจนะฮะ ต่อไปครับแสบสุดๆก็คือขุดย้ายหลักโฉนดที่ดินโอ้โหเฮ้ยอันนี้มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายได้เลยนะเนี่ยคือย้ายให้มันกินเข้ามาในบ้านสักคืบหนึ่งมันก็เอาแต่หลักโฉนดเนี่ยมันยาวตั้งสิบกว่าเซนกว่าที่มันจะขุดย้ายเสร็จเนี่ยไอเราก็เห็นแล้วล่ะแต่ทำเฉยๆทำปล่อยไว้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งกรมที่ดินมารางวัดใหม่สรุปต้องย้ายกลับไปจุดเดิมเท่ากับว่านางก็เหนื่อยเปล่าจ้า อ่ะต่อไปครับปลูกต้นไม้ใหญ่ข้างรั้วสิบปีผ่านไปไม่ยอมตัดยอมแต่งและไหนจะอีใบไม้แห้งที่มันปลิวลงมาใส่บ้านเราอีกขี้เกียจจะต้องไปเก็บไปกวาดสุดท้ายต้องทำใจแล้วก็ปล่อยวางไปจ้า ต่อไปฮะ ข้างบ้านสูบบุหรี่จัดมากสูบหน้าบ้านตัวเองทั้งวันทั้งคืนแล้วบ้านก็เป็นบ้านจัดสรรอยู่ติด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 กันสูบทีนี่กลิ่นนี่ลอยเข้ามาตลอดทั้งวี่ทั้งวันวันหนึ่งนี่สูบเป็นสิบครั้งกลิ่นลอยไปทั้งวันทั้งคืนจะออกไปยืนหน้าบ้านตัวเองหน่อยยังไม่ได้เลยแล้วเราก็มีลูกที่เป็นเด็กเล็กอยู่อีกสองคนด้วยจะให้ลูกออกไปเล่นหน้าบ้านก็ไม่ได้เหม็นมากโอ้อันนี้ก็น่าเห็นใจนะฮะอ่ะต่อไปฮะ ตั้งปลุกนาฬิกาปลุกไว้แต่เสือกไม่อยู่บ้านอ้าวนาฬิกาปลุกแม่งกระดังตั้งแต่เจ็ดโมงยันบ่ายสามกว่ามันจะกลับเข้าบ้าน ควายชิบหายเลย <laughs> และมีบางคนบอกว่าอยู่ไหนก็ได้แต่อย่าอยู่ใกล้บ้านแม่ผัว <laughs> แสดงว่าไม่ถูกกับแม่ผัวแน่ๆครับคนนี้ อ่ะต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนุษย์ป้าหน่อยนะฮะอ่ะลองดูว่ามีอะไรบ้างเสือกสุดๆเลยจ้ารู้ดีกว่าเจ้าของบ้านอีกก็อีข้างบ้านนี่แหละที่รู้ทุกเรื่องเล่าเรื่องบ้านเราให้คนอื่นฟังประหนึ่งว่าอยู่บ้านเดียวกับกูเลยรู้ทุกอย่างรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเอง <laughs> อ่ะต่อไปฮะ กำลังจะออกไปทำงานอีป้าบ้านตรงข้ามไปเล่าให้คนอื่นในหมู่บ้านฟังว่าเราเนี่ยจะไปทำงานเป็นอ่าเรียกว่าผู้หญิงขายตัวแล้วกัน <laughs> เรานี่งงมากแค่เตรียมเอกสารนู่นนั่นนี่จะไปสมัครงานและอีป้าเนี่ยมันคิดได้ยังไงวะว่าเราเนี่ยไปทำงานเป็นผู้หญิงแบบนั้นโอ้โห อวดร่ำอวดรวย อวดรวยอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่มายืมของที่บ้านเราใช้ทุกอย่างครับเฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ ชอบใส่สายเดี่ยวกางเกงสั้นฟิตฟิตมายืนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านตอนที่เรากำลังล้างรถอยู่และก็ชอบมาชวนคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องช่วงล่างเรื่องลูกหมากเรื่องน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้วู้ฮู้ วิดวิวเลยครับทีนี้แสดงว่านางต้องการอะไรบางอย่างจากคุณพี่แล้วล่ะแต่ถ้าพี่จะทำอะไรก็ดูด้วยนะฮะว่าผัวเขาอยู่ในบ้านด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวจะโดนลูกซองเอานะครับพี่ ต่อไปฮะ อันนี้เลยฮะ ข้างบ้านเป็นสลิ่ม สลิ่ม เอ๊ะ <laughs> แต่อันนี้ผมว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงมันก็เรื่องของเขาแหละฮะ เราอย่าไปยุ่งอย่าไปสนใจเลยนะฮะ <laughs> อ่ะ คนต่อไปฮะ บอกว่ามีเพื่อนบ้านครับ แต่ตอนเนี้ยผันตัวจากเพื่อนบ้านมาเป็นโจร เข้ามางัดบ้านมาขโมยของในบ้านผมเรียบร้อยแล้วครับ อ้าว อย่างนี้ก็แจ้งตำรวจเลยครับพี่ อ่ะ ต่อไปครับ มีเรื่องแบบลึกลับเข้ามาด้วยฮะ มีคนนึงบอกว่าเพื่อนบ้านเยื้องๆตรงข้ามเนี่ยแขวนคอตายครับ โอ้โห ถัดๆกันไปเนี่ยมีอยู่สองศพ ร้านเหล้าร้านอาหารตามสั่งก่อนถึงบ้าน ก็มีแขวนคอตาย ยิงกันตายอีกสองศพ พิการเพราะโดนยิงอีกหนึ่ง บ้านที่อยู่ซอยแยกจากร้านอาหารเนี่ยก็มีผัวเมียชาวพม่า รับจ้างเฝ้าสวน ผัวก็ฆ่าเมีย และเอายาเบื่อเนี่ยใส่น้ำหวานให้ลูกกินแล้วตายอีก ซอยเนี้ยมีเยอะมาก ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็ต่างคนต่างกลัว นานๆมาเจอกันก็ทักทายกันสักทีหนึ่ง โอ้โห อย่างนี้ก็หลอนไปหน่อยนะฮะ บรู อ่ะ มีอีกคนนึงบอกว่า เพื่อนซื้อบ้านมีผี คนแถวนั้นรู้ นายหน้าขายบ้าน มันก็รู้ เพื่อนบ้านก็รู้ ส่วนอีตัวเพื่อนเนี่ยไม่รู้ มารู้ก็ตอนที่เจอเองละ อีตอนที่เจอกับเพื่อนบ้านเนี่ย เพื่อนบ้านก็ไม่กล้าบอก และนายหน้าเนี่ยก็บอกว่าเคยได้ยินเหมือนกันค่ะ แต่ไม่กล้าบอก เพราะกลัวว่าลูกค้าเนี่ยจะไม่ซื้อบ้าน โอ้โห นายหน้าแบบนี้ก็มีด้วย <laughs> และมีคนหนึ่งครับบอกว่า เคยอยู่บ้านหลังนึงค่ะ ตัดสินใจซื้อ แต่บ้านหลังเนี้ยเคยมีหมอผีมาอยู่ก่อนเรา แฟนเราเป็นฝรั่งและไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่แฟนเนี่ยดันเห็นแก้วน้ำลอยข้ามโต๊ะได้ แม่บ้านก็ได้ยินเสียง เห็นคนในบ้านเนี่ย แต่เป็นใครก็ไม่รู้ มีวันหนึ่งฝ้าเพดานมันถล่มลงมา แต่ไอสิ่งที่มันหล่นลงมาด้วยกลับกลายเป็นพวกด้าย พวกสายสิญจน์ พวกของขลังอะไรประมาณเนี้ย อยู่ไม่ได้ค่ะ ทำยังไงอ่ะ ย้ายออกสิคะ ผัวฝรั่งก็ oh no oh no I ไม่อยู่แล้ว I move ดีกว่า อ่ะ คนต่อไปฮะ บอกว่าตอนประมาณสองทุ่ม มนุษย์ป้าบ้านตรงข้าม มักจะออกมาพร้อมกับของเซ่นไหว้สัมภเวสี แล้วก็จุดธูปจุดเทียน เรียกผีมากิน อื้อหือ มาอยู่ตรงข้ามบ้านกูพอดีเลย มองออกไปนี่ อื้อหือ บรรยากาศนี่แสงเทียนสลัวสลัว ดูแล้วโรแมนติกเหลือเกิน อ่ะ ต่างคนก็ต่างเจอกันหลากหลายกันไปนะครับ แล้วก็มีบางคนที่เขามาให้ข้อแนะนำครับ ก็คือสมมุติว่าเราสนใจบ้านหลังนี้ เราควรจะไปดูบ้านหลังนี้ในช่วงค่ำๆ หรือว่าช่วงวันหยุดครับ เพราะว่าเราจะเห็นพฤติกรรม เสียง การจอดรถ ถามอายุเพื่อนบ้านดีๆ เช็คประปาหยุดไหลไฟดับบ่อยไหม เพราะว่าเวลาที่เราไปในวันที่เป็นวันทำงานเนี่ยจะไม่ค่อยเจอสภาพที่แท้จริงแบบนี้ อีกคนนึงก็บอกว่าเช่าบ้านอยู่ดีกว่าครับ ตรงไหนดีอยู่นานหน่อย ตรงไหนน่ารำคาญก็ย้ายไปเลย ชอบบรรยากาศแบบไหนก็เลือกเอา ตรงนี้ไม่ดีก็ย้าย ชอบตรงนี้ก็อยู่นานหน่อย เออ ไม่ต้องผูกมัด ไม่ต้องยึดติด เออ มันก็เป็นไอเดียที่ดีนะฮะ ผมว่า อ่ะ โอเค ที่เจอมาก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ทีนี้คุณผู้ฟังเคยเจอเพื่อนบ้านที่มีพฤติกรรมแปลกๆ พฤติกรรมแบบสุดติ่งกระดิ่งหมาอะไรแบบนี้ยังไงบ้าง ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะฮะ อ่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ บ๊ายบาย